สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที พันตำรวจโทประยงค์ จอมสงสา พนักงานสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานี ได้รับแจ้งเกิดเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงชนประสานงากับรถบรรทุกสิบล้อ ที่บริเวณถนนบ้านหนองบัวไปยังบ้านหนองแด่น ตำบลสามพร้าว อำเภอเมืองอุดรธานี มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี และมูลนิธิอุดรส่งเสริมธรรม ในที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อภายหลังคือนายกิชนะเทพอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดทับเจ็ด ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีน้ำเงินนุ่งกางเกงขายาวสีดำ นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน ใกล้กันนั้นมีรถจักรยานยนต์เทน่าสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มีพ่วงข้างเสียหายหลุดออกจากกัน ห่างจากจุดเกิดเหตุไป ยี่สิบ เมตร มีรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกดินทะเบียน แปดหนึ่งห้าสี่เก้าแปด จอดอยู่ข้างทาง ส่วนคนขับสิบล้อคือนายสมานบุญวิเศษอายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ สาม ตำบลกุดสะ อำเภอเมืองอุดรธานี อยู่รอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากการสอบสวนนายบวรศรีหาบุญราน อายุ สี่สิบห้า ปี อยู่ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นผู้โดยสารรถมากับผู้ตายให้การว่าตนทั้งสองจะเดินทางไปยังโรงเลื่อยที่อำเภอหนองบัวซอ เพื่อไปทำวงกบประตูหน้าต่างที่มีลูกค้ามาสั่งทำ โดยผู้ตายได้ดื่มสุรามาจากบ้านแล้วหนึ่งแก้ว และมาแวะจอดดื่มอีกหนึ่งแก้วที่ร้านค้า ทำให้ตัวผู้ตายเกิดอาการเมาและขับรถส่ายไปมา ส่วนตนนั้นนั่งอยู่ที่ตัวพ่วงข้างรถ พยายามจะดึงแฮนด์รถจักรยานยนต์ให้รถจักรยานยนต์วิ่งเข้ามายังเลนของตนเองพอเห็นรถบรรทุกสิบล้อได้วิ่งสวนมาและบีบสัญญาณแตรเตือน หลังจากนั้นรถที่ตนนั่งมาก็ได้ทำการพุ่งชนกับรถบรรทุกสิบล้อเข้าอย่างจัง ส่วนตนกระเด็นออกจากตัวพ่วงรถจักรยานยนต์รอดตายหวุดหวิด ทางด้านนายสมานบุญวิเศษให้การว่าตนมารับจ้างขับรถบรรทุกสิบล้อขนดินที่บ้านหนองแด่น ตำบลสร้าง อำเภอเพ็ญ พอขับมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์พ่วงขับส่ายไปมากินเลนฝั่งด้านขวา โดยตนได้ส่งสัญญาณแตรเตือนให้ทราบ แต่แล้วรถจักรยานยนต์พ่วงก็ยังวิ่งเข้ามาหาตนในด้านเลนขวาชนกับรถบรรทุกสิบล้อที่ตนขับจนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าว แพทย์ได้ทำการชันสูตรพลิกศพผู้ตาย ผู้ตายกะโหลกศีรษะเปิด ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน แล้วให้มูลนิธินำศพผู้ตายเก็บไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร เพื่อรอให้ญาติมาติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว